รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ร่วมกับ ปุ๋ยออร์แกนิก TPI บริษัทโคเรีย LED and Equipment จำกัด
เวที คนเก่ง
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่เวทีคนเก่งครับ เวทีการแข่งขันชิงไหวชิงพริบของน้องๆระดับมัธยมศึกษา ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับ ตอนนี้ใกล้จะได้ทราบแล้วนะครับ ว่าตัวแทนสายที่ 1 ที่แข่งกันตอนนี้จะเป็น 2 ทีมไหนสำหรับโรงเรียนที่อยากส่งทีมเข้าร่วมแข่งขันยังคงสมัครมาได้ทาง Facebook Fanpage เวทีคนเก่งครับ และ 2 ทีมวันนี้ที่มาแข่งขันก็มาจากกรุงเทพมหานครทั้งคู่เลยครับ มาจากโรงเรียนไหนเป็นใครกันบ้างไปพบกันได้เลยครับ โรงเรียนดังจากฝั่งดินแดง โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรี กรุงเทพมหานคร พบกับโรงเรียนเด่นจากเขตวัฒนา โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธประสานมิตรฝ่ายมัธยม กรุงเทพมหานคร โรงเรียนใดจะคว้าชัยชนะไปครอง ตามไปลุ้นกันเลย ช่วงร้อยเรื่องรอบโลก สนับสนุนโดย น้ำดื่ม TPI น้ำดื่มคุณภาพตรา TPI ห่วงใยสุขภาพ 4M Multimedia โทร 02-539-7115-9 บขส. นั่งเพลินเดินทางปลอดภัย โทร 1490 กรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทย การแข่งขันรอบแรกครับร้อยเรื่องรอบโลกมีคำถามที่เป็นความรู้จากทั่วโลกเลยหลากหลายเรื่องราวมาถามน้องๆทั้งสองทีมครับ มีตัวเลือกในแต่ละข้อ 3 ตัวเลือกและเวลา 15 วินาทีให้ตอบนะฮะข้อละ 50 คะแนนครับ ถ้าถูกทั้ง 5 ข้อบวกให้อีก 30 จะกลายเป็น 280 คะแนนเต็มให้ลุ้นกันในรอบแรกนี้ เริ่มเลยนะครับ ข้อ 1 เรื่องใดเป็นวรรณคดีท้องถิ่นไทยภาคเหนือ 1. อีเหนา 2. ลิลิตพระลอ 3. ขุนช้างขุนแผน 15 วินาทีครับ ข้อไหนครับ หมดเวลาครับต้องเลือกแล้วครับสุรศักดิ์มนตรีทีมสีแดงเลือกข้อ 3 ส่วนสาธิตมสวประสานมิตรเลือกข้อ 2 มี 1 ทีมที่ถูกต้องนะครับคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ 2 ครับ ทีมสีเขียว 50 คะแนน ลิลิตพระลอนะครับเป็นวรรณคดีท้องถิ่นไทยภาคเหนือ ข้อ 2 ครับนครโฮจิมินห์มีชื่อเดิมว่าอะไร 1. ไส้ง่อน 2. เว 3. ฮานอย ข้อไหนครับ หมดเวลาครับต้องเลือกแล้วครับทีมสีแดงครับเลือก1ทีมสีเขียวเลือก1เหมือนกันนะครับคือไส้ง่อนคำตอบถูกต้องคือข้อ1ครับทีมละ50คะแนน ทีมสีเขียวมี100คะแนนเต็มอยู่นะครับมีลุ้นโบนัสครับส่วนสุรศักดิ์มนตรีทีมสีแดง50คะแนนข้อ3ครับก๊าซที่อัดในน้ำอัดลมเป็นก๊าซอะไร1ก๊าซออกซิเจน2ก๊าซไฮโดรเจน3ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ข้อไหนครับ หมดเวลาครับใส่คำตอบพร้อมๆกันได้เลยครับทีมสีเขียวเลือกข้อ3ทีมสีแดงเลือก3เหมือนกันนะครับคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ3ครับทีมละ50คะแนน ข้อ4ครับ สมเด็จพระสังฆราชองค์ปัจจุบันเป็นเจ้าอาวาสวัดใด 1. วัดราชบพิตร 2. วัดไตรมิตร 3. วัดยานนาวาข้อไหนครับ หมดเวลาครับต้องเลือกแล้วครับทีมสีแดงครับเลือก1ทีมสีเขียวเลือก3มีทีมที่ถูกต้องนะครับคำตอบถูกต้องคือข้อ1ครับวัดราชบพิตรครับสุรศักดิ์มนตรี50คะแนน สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งสมเด็จพระมหามุนีวงศ์เจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่20ครับ มาลุ้นข้อสุดท้ายว่าใครจะคะแนนนำหรือจะยังเท่ากันอยู่เมื่อจบรอบแรกนะครับ โครงการอาหารโลกใช้ชื่อย่อว่าอะไร 1. WHO 2. WFP 3. WWF ข้อไหนครับ หมดเวลาครับเลือกคำตอบเลยครับใส่เลยครับเอาละครับทีมสีแดงเลือก1ทีมสีเขียวเลือก2คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ2ครับทีมสีเขียว50คะแนน WFP ย่อมาจาก World Food Program โครงการอาหารโลกนะตรงตัวเลยหลังจากผ่านรอบแรกไปปรากฏว่ามีทีมที่คะแนนนำนะครับทีมสีเขียวครับโรงเรียนสาธิตมสวประสานมิตร200คะแนน
เวที คนเก่ง
โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีครับ150คะแนน
เวที คนเก่ง
แต่ตอนนี้ครับไปดูกันว่าโรงแรมในเมืองไทยของเรานั้นเราจะรู้ได้ไงว่าโรงแรมไหนนั้นขึ้นทะเบียนถูกต้องและมีความปลอดภัยไปชมได้ในสกู๊ปรอยยิ้มคนไทยจากใจนักปกครองครับ
เมื่อเอ่ยถึงโรงแรมเราต่างรู้ดีว่าสถานที่แห่งนี้มีไว้เพื่อให้บริการที่พักชั่วคราวสำหรับนักเดินทาง แต่จะมีสักกี่คนที่ให้ความสำคัญในการเลือกเข้าพักโรงแรมที่ได้รับอนุญาตอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ในเมื่อโรงแรมไม่ว่าถูกหรือผิดกฎหมาย ก็สามารถตอบโจทย์ของคุณได้เหมือนกัน แต่นั่นคือความคิดที่ผิด เพราะชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน เหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา ดังนั้นจะดีกว่าไหม ถ้าเราจะเลือกอยู่ในที่ที่มีความปลอดภัยและได้มาตรฐาน อย่างเช่น การเลือกเข้าพักโรงแรมถูกกฎหมาย โดยผ่านการตรวจสอบจากพนักงานเจ้าหน้าที่ ตามหลักเกณฑ์ของข้อกฎหมาย ว่าด้วยโรงแรมของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยแล้ว โรงแรมถูกกฎหมายสร้างความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินอย่างไร เริ่มจากตัวอาคารต้องมีความมั่นคง แข็งแรง ปลอดภัย มีระบบป้องกันอัคคีภัย ไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งเครื่องดับเพลิงในจุดที่มองเห็น และสามารถนำไปใช้ได้สะดวก มีระบบสัญญาณเตือนไฟไหม้ บันไดหนีไฟ แผนผังแสดงทางหนีไฟ และป้ายทางออกฉุกเฉินไว้ทุกชั้นของโรงแรม นอกจากนี้ต้องมีพนักงานให้บริการ และระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง มีโทรศัพท์ หรือระบบการติดต่อสื่อสารทั้งภายในและภายนอกโรงแรม เพื่อการขอความช่วยเหลือฉุกเฉินได้อย่างรวดเร็ว รวมถึงมีชุดปฐมพยาบาลเบื้องต้นด้วย การเลือกเข้าพักโรงแรมถูกกฎหมาย ไม่เพียงมีดีแค่เรื่องความปลอดภัยเท่านั้นนะคะ ยังเป็นเรื่องการจัดเก็บเงินภาษีเพื่อจะนำไปพัฒนาประเทศด้วย อีกทั้งผู้เข้าพักเองยังสามารถนำค่าห้องไปลดหย่อนภาษีได้อีกด้วย แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าโรงแรมนั้นถูกต้องตามกฎหมาย เอาแบบง่ายๆเลยก็คือ ดูจากใบอนุญาตประกอบธุรกิจโรงแรม และเอกสารแสดงอัตราที่พัก ซึ่งโรงแรมจะต้องแสดงให้เห็นอย่างเปิดเผย และที่สำคัญต้องมีเอกสารแสดงความรับผิดชอบ หรือข้อจำกัดกรณีทรัพย์สินของผู้เข้าพักสูญหาย วางหรือติดให้เห็นอย่างชัดเจน ในส่วนของประตูห้องพักต้องติดหมายเลขกำกับไว้ทุกห้อง รวมถึงมีช่องตาแมว หรือจะเป็นอะไรก็ตาม ที่สามารถมองจากภายในออกไปภายนอกได้ โดยไม่ต้องเปิดประตูห้องพัก แต่ถ้าต้องการเช็ครายชื่อโรงแรมถูกกฎหมายก่อนเข้าพัก วิธีง่ายๆ เพียงแค่เข้าไปที่เว็บไซต์สำนักการสอบสวนและนิติการกรมการปกครอง แล้วเลื่อนเมาส์หาแบนเนอร์ หัวข้อ ระบบค้นหาข้อมูลโรงแรม จะหาโรงแรมของจังหวัดไหน อำเภออะไร ก็สืบค้นกันได้เลยค่ะ เดินทางครั้งใดเลือกเข้าพักโรงแรมที่ได้รับอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายกันด้วยนะคะ กรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทย
เวที คนเก่ง เวที คนเก่ง
ช่วงร้อยเรื่องเมืองไทย สนับสนุนโดย ปุ๋ยออร์แกนิก TPI คำถามจากรูปภาพในช่วงร้อยเรื่องเมืองไทย 4 ภาพครับที่น้องๆจะได้เลือกกันทีมละ 2 ภาพโดยสลับกันเลือก เมื่อเลือกแล้วมีเวลา 15 วินาทีเพื่อจะตอบให้ได้ 80 คะแนนนะครับ ถ้าไม่ตอบหรือตอบผิดทีมที่ไม่ได้เลือกภาพก็จะมีโอกาสขโมยคะแนนในภาพที่น้องเลือกไป รอบที่ผ่านมาทีมสีเขียวมีคะแนนนำครับ 200 คะแนน สาธิตมสวประสานมิตรฝ่ายมัธยมได้เลือกก่อนครับ เลือกภาพไหนดีครับ
กรมการปกครองค่ะ
กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนะครับ มาดูภาพกันครับ ที่เห็นนี่คือไฟป่าครับก่อให้เกิดความเสียหายกับสภาพแวดล้อม ซึ่งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงมีพระราชดำริทดลองสร้างป่าเปียก 6 วิธีในการป้องกันไฟป่าคำถามครับ 1 ใน 6 วิธีป้องกันไฟป่าตามแนวพระราชดำริ คืออะไร หมดเวลาครับไม่ตอบนะครับ โอกาสขโมยคะแนนของสุรศักดิ์มนตรีมาแล้ว
สร้างบ่อน้ำไว้ค่ะ
สร้างบ่อน้ำไว้เป็นคำตอบที่ ผิดครับ 6 วิธีมีอะไรบ้างมาฟังกัน 1. ใช้แนวคลองส่งน้ำ 2. อาศัยน้ำชลประทานและน้ำฝน 3. ปลูกต้นไม้โตเร็วคลุมแนวร่องน้ำ 4. สร้างฝาย 5. สูบน้ำเข้าไปในระดับที่สูงแล้วปล่อยน้ำลงมาทีละน้อย และ 6 ปลูกต้นกล้วยครับไม่มีทีมใดได้คะแนนในภาพนี้นะฮะน่าเสียดายภาพที่ 2 สุรศักดิ์มนตรีเลือกครับ
นมหนองโพครับ
นมหนองโพนมโคแท้ๆ 100% ผลิตภัณฑ์โครงการในพระบรมราชูปถัมภ์มาดูภาพกันครับ นี่คืออาคารมหิดลวงศานุสรณ์นะครับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์เมื่อปีพุทธศักราช 2494 สำหรับใช้ค้นคว้าผลิตวัคซีน BCG ที่อาคารแห่งนี้ครับคำถามครับวัคซีน BCG ช่วยป้องกันและต่อต้านการแพร่ระบาดของโรคใดครับ
โรคหัดค่ะ
โรคหัด ผิดครับไม่ใช่ครับ โอกาสขโมยคะแนนมาแล้วของทีมสีเขียวครับ
ฝีดาษ
ตอบว่าฝีดาษเป็นคำตอบที่ ผิดครับไม่ใช่ครับ คำตอบถูกต้องคือวัณโรคครับ วัณโรคเป็นโรคที่ติดต่อโดยการแพร่กระจายจากผู้ป่วยขณะไอจามหรือแม้กระทั่งการพูดคุยครับจากการวิจัยในครั้งนั้นทำให้ประเทศไทยสามารถผลิตวัคซีนนี้ขึ้นได้เองปัจจุบันสถานที่แห่งนี้เป็นหอจดหมายเหตุมหิดลวงศานุสรณ์ซึ่งเป็นสถานที่รวบรวมจัดเก็บและอนุรักษ์เอกสารสำคัญของสภากาชาดไทยครับดูภาพที่ 3 ครับทีมสีเขียวเลือกครับ
ปุ๋ยออร์แกนิก TPI ค่ะ
ปุ๋ยออร์แกนิก TPI มาดูภาพกันครับ นี่คือโครงการเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนเป็นโครงการในพระราชดำริครับสร้างขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาอุทกภัยโดยเฉพาะในเขตพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกและจังหวัดใกล้เคียงซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำตามลำน้ำสาขาต่างๆของแม่น้ำแควน้อยตอนล่างคำถามครับ แม่น้ำแควน้อยจังหวัดพิษณุโลก ไหลลงสู่แม่น้ำสายหลักใดของภาคเหนือ
วังค่ะ
ตอบว่า
แม่น้ำวัง
วังแม่น้ำวังเป็นคำตอบที่ผิดครับโอกาสขโมยคะแนนมาแล้วครับ
ปิงครับ
ปิงฮะ ผิดครับ คำตอบที่ถูกต้องคือแม่น้ำน่าน นอกจากนี้นะครับที่นี่ยังเป็นแหล่งน้ำให้กับพื้นที่เพาะปลูกทั้งในฤดูฝนและฤดูแล้งโดยเฉพาะบริเวณลุ่มน้ำแควน้อยและยังสามารถใช้ในการอุปโภคและบริโภคด้วยมาดูภาพสุดท้ายว่าจะได้คะแนนหรือไม่ภาพของน้ำดื่ม TPI น้ำดื่มคุณภาพตรา TPI ห่วงใยสุขภาพมาดูภาพกันครับ ที่เห็นอยู่นี้เป็นเครื่องทุ่นแรงของเกษตรกรครับแต่ก็มีค่าใช้จ่ายสูงทำให้เกษตรกรที่มีฐานะยากจนไม่มีกำลังทรัพย์พอจะซื้อเครื่องทุ่นแรงแบบนี้ได้นะครับดังนั้นครับรัชกาลที่ 9 ทรงมีแนวพระราชดำริช่วยเหลือและให้กลับมาใช้สัตว์เช่นเดิม คำถามครับโครงการใดที่ให้เกษตรกรฐานะยากจนเช่ายืมหรือเช่าซื้อสัตว์ หมดเวลาครับไม่ตอบนะครับโอกาสขโมยคะแนนภาพสุดท้ายของสาธิตมศวประสานมิตรมาแล้วนะครับ
เช่ายืมกระบือค่ะ
โครงการเช่ายืมกระบือเป็นคำตอบที่ผิดครับ คำตอบที่ถูกต้องคือธนาคารโคกระบือ โอ้ยเลยโอ้ยเลยเป็นอีกหนึ่งหนทางในการเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรและส่งเสริมอาชีพให้แก่ราษฎรได้มีอาชีพที่มั่นคงและมีรายได้เพิ่มขึ้นมาดูสรุปคะแนนทั้งหมดครับทีมสีเขียวครับโรงเรียนสาธิตมศวประสานมิตร200คะแนน โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีครับ150คะแนน ช่วงหน้ามาลุ้นกับคำถามภาษาอังกฤษใน English Quiz ครับ
คนเก่ง เวที คนเก่ง
ช่วง English Quiz กับรถไฟไทย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
English Quiz ครับครูเอพัชรีรักษาวงศ์มาแล้ว
ค่ะ ในช่วงสุดท้ายนี้กฎกติกาก็ไม่ยากสักเท่าไหร่เนอะ
เหมือนเดิมครับเรามีตัวอักษรภาษาอังกฤษ8ตัวที่จะให้น้องๆเขียนคำศัพท์4คำด้วยกันคำแรก4ตัวอักษรคำที่2 5คำที่3 6และคำสุดท้ายใช้ทั้ง8ตัวอักษรมาเขียนคำละ50คะแนนนะครับยกเว้นคำสุดท้ายถ้าถูกทั้งไทยและอังกฤษจะบวกพิเศษเพิ่ม50คะแนนเข้าไปอีกนะครับกลายเป็น100คะแนนสำหรับคำสุดท้าย
ค่ะ เอาละค่ะ มาดูกันเลยว่า 8 ตัวอักษรประจำวันนี้มีตัวอะไรกันบ้างเนอะ T E C N N A R and E. Four-letter word เป็น adverb. It's an adverb. It means the opposite of far.
4 ตัวอักษรครับ เป็นคำกริยาวิเศษมีความหมายตรงข้ามกับไกล 20 วินาทีจับเวลาครับ หมดเวลาครับ คำที่ 2 5 ตัวอักษร
Five-letter word. It is a noun. A mark or line left by something.
เป็นคำนามครับ แหวนเพชรล้ำค่า หายไปอย่างไร้จุดจุดจุด20 วินาทีจับเวลา หมดเวลาครับ 6 ตัวอักษรครับคำที่ 3
Six-letter word. It is a noun. The middle point or part of something. A synonym for middle.
เป็นคำนามครับ เปรียบได้ว่ากรุงเทพคือจุดจุดจุดของประเทศไทย 20 วินาทีครับจับเวลา หมดเวลาครับ
Eight-letter word. It's a noun. It's something such as a door that is used for entering.
คำใบ้ภาษาไทยครับเป็นคำนาม การสอบเข้ามหาวิทยาลัย ก็เรียกว่าสอบผ่านสิ่งนี้เหมือนกัน 30 วินาทีครับจับเวลา หมดเวลาครับ ไปให้คะแนนกันครับ
มาเริ่มกันนะคะที่ภาษาอังกฤษกันก่อนเลยนะคะ Four letter word 4 ตัวอักษรนะคะ Opposite of far. The answer is near. N E A R near ถูกต้องค่ะ
ทีมสีเขียวครับเนียเช่นเดียวกันถูกต้อง
คำต่อไปนะคะ Five letter word คำศัพท์มี 5 ตัวอักษรนะคะ A mark or line left by something. The answer is trace. T R A C E. Trace. Not correct.
ทีมสีเขียวไม่ได้คะแนน
Six letter word 6 ตัวอักษรนะคะ The middle point or part of something. The answer is center. C E N T E R center หรือจะเป็น C E N T R E ก็ได้ ถูกต้องค่ะ
RE นี่เขียนแบบไหนครับครูเอ
แบบอังกฤษค่ะ
ER นี่แบบอเมริกันนะครับ
ใช่ค่ะ
ทีมสีเขียวก็แบบอเมริกันนะครับ Center ถูกต้องครับ
Eight letter word, something such as a door that is used for entering. The answer is entrance. E N T R A N C E entrance ถูกต้องค่ะ
ทีมสีเขียวถูกต้องเหมือนกันครับ เช่นเดียวกัน มาดูภาษาไทยกันบ้างคำแรกครับ ภาษาอังกฤษคือ near ความหมายตรงข้ามกับไกล ใกล้นะฮะ ถูกต้องครับ
ฝั่งนี้เขาก็ถูกเช่นเดียวกันค่ะ ใกล้ค่ะ
แหวนเพชรล้ำค่าหายไปอย่างไร้ trace ร่องรอยครับ ถูกต้องครับ
ฝั่งนี้นะคะ ร่อง ลอย ร่องรอยจะต้องเป็นรอเรือ
ใช่
ให้ไม่ได้ค่ะ
มาดูคำที่ 3 ครับ center ศูนย์กลาง จุดศูนย์กลางได้ครับให้นะครับ
ฝั่งนี้นะคะ ถูกต้อง
คำที่ 4 ครับ ซึ่งเป็นคำโบนัสด้วยครับ entrance ทางเข้าครับ ถูกต้องทางเข้า
ฝั่งนี้เนี่ยนะคะ เราให้ไม่ได้นะคะคำที่ถูกต้องก็คือทางเข้านะ sorry เอาละค่ะ สรุปคะแนนสำหรับทีมสีแดงนะคะ ได้ไป 125 คะแนนในช่วง English Quiz ค่ะ
ทีมสีเขียวได้คำโบนัสด้วยนะครับ ถูกต้องได้ไป 225 คะแนน มาสรุปคะแนนการแข่งขันในวันนี้ครับ ทีมสีแดงครับ โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีกรุงเทพมหานครมี 275 คะแนน ทีมสีเขียวครับ โรงเรียนสาธิตมสวประสานมิตรมี 425 คะแนนแชมป์ประจำสัปดาห์ครับ ยินดีด้วย แชมป์ประจำสัปดาห์ได้รับทุนการศึกษา 5,000 บาท รองแชมป์ประจำสัปดาห์ได้รับทุนการศึกษา 3,000 บาท พูดถึงคำ8ตัวอักษรของเราดีกว่า entrance เนี่ยมันมีคำหนึ่งครับครูเอ
ค่ะ
entrant E N T R A N แล้ว T
entrant
อันนี้คืออะไรครับ
เป็นบุคคล
อ๋อเหรอ
ที่นะคะกำลังจะสอบเข้าอะไรสักอย่างหรือว่าการประกวดอะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับ
an entrant ตัวอย่างประโยคนะคะ นี่เลย Each entrant had to follow the rules ก็คือว่า
ครับ
แต่ละคนนะคะที่เข้าไปในการสอบหรือว่าในการสมัครอะไรสักอย่างในการประกวดอะไรจะต้องคำนึงถึงกฎกติกาแล้วก็ทำตามกฎกติกาด้วยค่ะ
ครับแล้วอยากจะฝึกฝนตอบคำถามร่วมสนุกกันที่ Facebook Fanpage เวทีคนเก่งเข้าไปในนั้นได้เลยนะครับรวมถึงสมัครร่วมแข่งขันด้วยสัปดาห์หน้าจะเป็นสัปดาห์สุดท้ายหาตัวแทนสายที่ 1 จากนั้นเริ่มสายที่ 2 3 4 ต่อไปทุกโรงเรียนยังคงสมัครมากันได้นะครับ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาของพวกเราทุกคนนะคะกลับมาพบกันใหม่รายการเวทีคนเก่งสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ